สวัสดีครับ ชาว Socialcam ตอนนี้เวลากี่นาฬิกาไม่รู้แต่ว่าดู The Voice อยู่นะครับ ผมชื่อตองนะครับ วันนี้มาเปิดซิงคลิปแรกของ Socialcam วันนี้ไปเที่ยวมาหลายที่มาก ตอนนี้หน้าเหนื่อยมากเลยนะครับ ดูหน้าใกล้ๆ หน้าเหนื่อยมากช่วงสองสามวันนี้เที่ยวเที่ยวเยอะแล้วก็เหนื่อย แต่ว่าวันนี้ก็ไปตักบาตรไปทำบุญสิ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระมาบ้าง ตอนเช้าไปวัดระฆัง
ปิด
ตอนกลางวันไปกินข้าวแถวแถวธรรมศาสตร์นะครับ ตอนบ่ายเนี่ยก็ไปวัดสุทัศน์มา ไปสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิมาสักพักหนึ่ง
ขโมยไฟวัด
แล้วก็ขโมยไฟวัด จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆแค่ยืมเสียบชาร์จ
ช็อตเลย
โทรศัพท์แค่นั้นเองแล้วมันก็ดังอยู่แล้ว
ช็อตเลย
ก็ไม่น่าไปเสียบชาร์จอีกเลย สรุปว่ามันมีกลิ่นไหม้ออกมา ไม่รู้ป่านนี้วัดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ปลอดไฟดี
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไร เพราะจริงๆมันดังกว่าที่ผมจะใช้อีกนะ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เลยไปกินมนนมสดมานะครับ อร่อยมาก
กิน นมแดง
สามารถติดตามได้ใน Instagram นะครับ เพราะว่าตอนนั้นแบตโทรศัพท์หมดนะครับ ไม่สามารถใช้ Socialcam ได้ ตอนนี้ขออนุญาตไปดู
สวย
น้องสวยสุดสวยที่สุดของ The Voice ก่อนนะคร
คนคันพี่ก้อง
บ บ๊ายบายครับ อ้าวลืมแนะนำไปว่าวันนี้ไปกับใครบ้าง ไปกับหมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีคุณแม่อยู่ในครัวนู่นนะครับ ไปก่อนละ ไปจริงๆละ
เดี๋ยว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 ไปวัดระฆังลืมลืมเอาอะไรไป
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปวัดระฆังลืมเอาอะไรไปครับ ปกติวัดระฆัง ไปวัดระฆังต้องเอาตลับเมตรไปด้วยนะครับ
เพราะว่าเราไปวัดระฆัง